สวัสดีครับอ,อะาเลพูดไดวนันนี้มันไปทำเอ้มันวันนี้เราก็จะไปหาหนนะจะไปสองเกินเนาะได้จาก 19, 000, สิบสางพันซื้อเบียกันยังไงนะอุปรกรณ์มีเสียม ่ากระเช่าไปจกเนาะมันเองก็จะไปหานอยสิได้บอลนะมาไปเบิ้งเนาะมาถึงกลางทางแล้วเนาะขับรถมาไกลแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าคนเนาะมาเบิ้งว่าสิได้ผู้จักโลก ห่ในีสอหาน้องวันนี้พี่น้องฮตเตอร์บุกแม่ขุดความลึกจังเห็นมันบุไหขุดเท่านี่นะระดับนี้น่ะน้องน้องมนะพี่น้องนะตึ้งตึงงบุกไหดังไฟเฝ้าหอมนะ ได้แล้วครับพี่น้องของแค้แน่นอนโทษโทษตายบ่หัวรเเฮ้ยเลเล่อเลยบ่อย่เร็วเร็วเร็วโอ้โหังยเลยเร็ว้วเร็วเร็วเร็ว นี่นอมาหานแต่ขุดออนหานตคุดอ้นเนาะคนคบึงสาพาวูสาพา,าูเนรอเดียวเขาบ้านใยคนนึงคงไมความเล็กยางไปเติมนะสภาพพี่น้อง สภาพเนาะเร็วยเย็ดเย็ดสรุปไม่ได้สรุปไม่ได้สามลวงชิวชิวสองลวงชิวชิวสามลวงชิวชิวมันนี่เนาะมหาโนเนาะไอสองลวงเนาะสองลูกชอวชอสองลวงเหนอ สอบลวกนะอะไรอธิบายให้นนะไดกี่อีอะปามตึ้หมอนโลนิ้นอ wow. ันนี้บ่ออันนี้นะอันนี้นี่โอ้ของแถมของแถ่เอ๊ะเอ๊เขากันเเอ๊ะคือกันเนาะสองดวง